เรื่องมีอยู่ว่าครับทุกคน ผมก็บังเอิญนะครับ เจอกับน้องคนหนึ่งอายุ 9 ขวบนะครับ ก็ผมก็จะมาเล่นกับน้องเขานะครับ เขาก็หาเพื่อนเล่นไงน้องเขาบอกเออไหนทีมทำคลิปแล้วกันถ้างั้นอ่ะ ผมก็เล่นกับน้องเขาหน่อยแล้วกันนั่นแหละมาผมเจอครับน้องเขาก็วิ่งมาครับ ผมว่าผมดูทันวะครับคว้างหัวทีมไหมไม่โดนครับโป้ง โป้งโป้ง เอาผมออกมาผมวิ่งซ้ายมา วิ่งมาวิ่งมาแต่ไกลเลยโป้งไม่โดนครับผมทุกคน มามามาโป้งมาดิมาดิโป้ง <laughs> เสียงเกมมันก็มีอยู่แล้วคุณทำเสียงปืนทำไมวะไอ้เหี้ย เอาปาระเบิดเล่นแล้วนี้ผมก็ปาระเบิดเล่นแล้วไม่เลยทำโยนในนั้นออกไปหนึ่งกระเต็บมา โป้งไม่โดนเอายิงเออยิงเออหนึ่งกระเต็บให้น้องยิงฟรีไม่มีทางหรอกครับมาดิ มาดิน้องเออมาดิสเต็ป RUK ของผมมาดิน้อง มาดิกดไอ้นั้นอัตติกอันติกกดของอันกดอันติกมาโป้งไม่โดน ฟิวยิงชื่อว่าโป้งไม่โดนไม่โดนนะมาโอ้ยโอ้ยผมเอาจริงนะเนี่ยผมจะเอาจริง ปัดฟ้ามาโป้งแดงล้วนไม่โดน โอ้ไม่โดนเลยครับทุกคนโอ้โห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 ผิวจัดกูเนี่ยมาดิ มาดิ เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยกูจะตายแล้วเพื่อนเดี๋ยวพันยาก่อน โอเค ฮู้เหนื่อยใจอะครับน้องเขาอัดตัวนะทำไงได้น้องเอายุน้อยนะต้องลืมไปนะทุกคนนะ ก็นักเข้าขวบจะนับภาษาอะไรอะนะยิงหัวไม่ได้หรอก ยิงไม่อะไปผมก็ยิงหัวเขาไม่ได้เอ้ยโดนครับผมหัวโยกตะบานนี้ เอาดิน้องเอาดิน้องพี่มันตึงน้องเอ้ยมาดิน้อง นี่ก็เป็นเกมที่สองนะครับทุกคน ก็เล่นชิวๆนะครับแบบเผื่อแบบไปเจอน้องอะไรเงี้ยมา น้องน่าจะออกมาแล้วครับผมดันเลยละกันผมรีบดันเลยละกันพี่แบบวัยรุ่นแซงไงวัยรุ่นแซงวัยรุ่นอ่ะเออ พี่ก็ดันเลยแล้วกันนะครับโป้งมาทิม โอ้โหน้องเล่นให้ตึงๆหน่อยน้องเอ้ยน้องเอ้ยพี่ตก930แล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก็มาดิครับโชว์สเต็ปเป็นสเต็ปมาผมโชว์สเต็ปมาตั้งไอวอลโป้งตั้งไอวอล ตั้งไอวอลโป้ง โป้ง มาดิครับพอโชว์สเต็ปได้ผมก็รอแบบตัดคลิปนะครับทุกคนหยอกหยอก <laughs> มา เอาเน็ตหลุดเน็ตหลุดผมเน็ตหลุดตอนนี้ผมเน็ตหลุด <laughs> กินเน็ตปิงครับทุกคนพี่เจ้าโอเคมาผมเอาจริงละมาผมอ้อมสายมา น้องเหมือนน้องเขาวิ่งออกมาแล้วกลางโลกครับโป้งไม่โดนครับ อันนี้ครับผมก็จะมายิงให้โดนหรือไม่โดนดี มาผมวิ่งอ้อมมา โป้งไม่โดน โป้งไม่โดนมันยังวิ่งโป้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 ง เอาเสียงปืนแล้วกูเนี่ยโอ้ให้ตายเลย มา ออกซ้ายมา ไม่เจอ ไม่เจอน้องเขานะครับทุกคน ผมว่าพันยาไหมไม่ ผมก็นั่งอย่างเงี้ยมา ผมเจอน้องครับอยู่ข้างหน้า เขาวิ่งอ้อมซ้าย ผมเจอหัดขวามา ไม่เจอไปไหนนะจ๊ะน้องท่าโอ้ยมาแล้วผมมาแล้วโป้งแดงแป๊ด
First blood.
แดงนะครับทุกคนไม่มีสังหารนะเมื่อกี้แดงนะ นี่ก็จะเป็นเกมที่สี่นะครับทุกคน ผมน่าจะไหวกับน้องเขาอยู่แหละมา สับมาครับโป้งไม่โดนครับผมก็ออกมาครับโป้งแต่หมูระบาลโยกไม่โดน มาไม่โดนผมไม่โดนครับ ผมยิงไม่โดน ผมรีบดันนะผมรีบดันตอนนี้เขาไม่ดังตั้งตัวครับไอ้น้องคนนี้เขาไม่ได้ตั้งตัวครับผมรีบเข้าไป โป้งไม่โดน สเต็ปผมพิ้วไงครับพอทีพี่มันตึงอ่ะน้องพอดี ผมก็รีบดันครับน้องเขาจะอ้อมซ้ายไปถึงเสาไฟฟ้าโป้งไม่โดน เอาผมโทรเตะพายุเคอายุเคครับผมไม่แน่อายุเคมองไหมวิ่งยิงไหมไม่โอ้ไม่โดน โป้งไฮไลท์เซฟโป้งไฮไลท์เซฟ <laughs> ยังไม่โดนนะแอกมันจะพูดอะไรไฮไลท์เซฟทำไมวะ นะผมยิงรอครับผมยิงรอผมเข้าซ้ายไหมไม่เข้าดีกว่าผมอ้อมทางนี้ดีกว่าโป้งหัวกระบาลโยกแค่นั้นแหละขาว ตึงไปละน้องกดติดตามพี่ด้วย มีแค่นั้นนะครับ ก็ตามในคลิปเลยว่ากดติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ทำคลิปต่อๆไปให้คนอื่นดูอีกนะครับ เจอกันได้คลิปหน้า บ๊ายบาย